ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ น้ำยาใช้เองนะครับน้ำยาล้างจาน พอดีไปซื้อมานะครับก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้1ชุดนะครับ น้ำยาล้างจานที่ผมซื้อมาก็170 บาท อันนี้จะเป็น N70 นะครับครึ่งกิโล ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเทใส่หม้อลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้แกะยางแล้ว ไม่มีมือจับ อันนี้เป็น N70 นะครับ ครึ่งกิโล แล้ว ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น
อืม เดี๋ยวเฝ้าใส่เฝ้ามันเด้อ
หัวแชมพูนะครับตัวนี้ นี่นะครับ โอ้
คนมานั่งให้แตกก่อนเฝ้าใส่
อัน
หู หูได้ยินมันเนี่ยอย่าใส่ คนอันนั้นก่อน
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวน้ำหอมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผงข้นนะครับอันนี้100 กรัมอันนี้1 กิโลกรัมนะครับ นี่อันนี้เป็นหัวน้ำหอมนะครับ1 ออน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี นะครับสีน้ำยาล้างจานสีผสมอาหารนะครับนี่ก็แถมมาให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำเปล่า ใช้จำนวน5 ลิตรนะครับหรือ5 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ผมก็เท N70 ไปแล้วนะครับ
คนให้แตกก่อน
อันนี้คนแตกแล้วเนี่ยคนแตกแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะใส่ส่วนผสมอย่างที่2เข้าไปนะครับ ลอง พอดี ซื้อน้ำยาล้างจานมามันก็แพงอยู่นี้นะครับจะลองเอามาทำดูนะครับว่ามันจะ
ใส่เฉยแล้วหน่อยก็คน
ได้ผลดีนะครับไอ้ตรงนี้เราใส่ทีละน้อยนะครับ
ใส่คนก่อน
อย่าไปใส่ทีเดียวหมดค่อยๆคนไปทางเดียวกันนะครับ คนไปทางเดียวกันพยายามไม่ให้มันเกิดฟอง แล้วก็ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับตรงนี้ คนไปเรื่อยๆ
ดูเขาเทอันไหนก่อนอันหลัง
ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวให้มาดูใกล้ นี่ครับเห็นหรือเปล่าเนี่ยกล้องเห็นหรือเปล่า มันมืดเลยเนี่ย เดี๋ยวหัวน้ำหอมแตก
ชอบใส่น้ำนะ
อย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับถ้าเกิดใส่น้ำปุ๊บมัน ถ้าเกิดมันจะเป็นก้อนแล้วก็มันเป็นฟองแล้วเนี้ยเราจะคนยากนะครับให้เราคน ส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่อยๆ ใส่ทีละน้อยนะครับทีนี้ คนไปเรื่อยๆให้มันเข้ากัน ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี เป็นพวกน้ำมะกรูดนะครับน้ำมะนาวที่ใช้แล้วนะครับ ที่เราเหลือใช้นะครับ เราก็มาใส่ได้นะครับ มันก็ช่วยกำจัดคราบนะครับเพราะว่าพวกน้ำมะนาวน้ำมะกรูดมันเปรี้ยวนะครับมันเป็นกรดนะครับ ช่วยชะล้างพวกคราบไขมันได้ดีนะครับตัวนั้น ถ้าเกิดเรามีก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าได้มะกรูดก็ยิ่งดีนะเพราะว่าน้ำมะกรูดมันจะหอมนะครับอันนี้ผมไม่มีก็ ใช้ ตามสูตรเข้าไปก่อนนะครับ นี่ก็ใส่ทีเดียวหมดเลย เดี๋ยวหน่อยเดียวบีบออกให้หมดไปเลย เสร็จแล้ว อันนี้คนอย่างเดียว คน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  คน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 นะครับนี่
เอาน้ำใส่ถุงมาล่าง
คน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 
น้ำใส่ถุงล่างใส่ทีละน้อยเอา
เดี๋ยวกล้องมองเห็นหรือเปล่า นี่ นี่นะครับเพื่อน นี่ คนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะให้มันเข้ากันนะครับ ให้ส่วนผสมสองอย่างนี้เข้ากันนะครับ โอเค
ค่ะ
<laughs> นะครับอันนี้ผมก็คน ไปสักพักหนึ่งแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเติมน้ำทีละนิดนะครับ
อืม
ทำตามสูตรเขาไม่ใช่อะไรแล้ว เอาไว้ใช้เองนะครับ
โอ้ยมันก็น้ำปักขานี่อย่างแล้วลูก
เดี๋ยวเราก็เติมน้ำนี่5 ลิตรแต่เราเติมทีละน้อยนะครับ
เอา มันไม่เหยียบน้ำไม่ต้องเผานะ
เติมทีละน้อยไว้ก่อน อย่าไปผิดครูบา เดี๋ยวมันจะไม่ได้ผลนะ
เดี๋ยวเอาเสร็จ
เขาเรียกว่าอย่าลื่นครูใช่ไหมภาษาอีสาน
ก็ให้มันรุ่นหู
เสร็จเขาไปเขาไม่ต้องจับ
อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆ นี่แต่เติมน้ำ
ว่ามันไม่
มันจะรู้สึกมันจะฟูขึ้นมา เติมเข้าไปอีก
เอาน้ำใส่
ตะกี้ชมพูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนหายไม่น้อยกินได้ไหม
เนี่ยได้วางอยู่แค่นะชมพู่
อะไรอ่ะ
ตรงไหน
วางอยู่ตรงแค่แม่นั่งทับนะ
พูดไหน
นี่คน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 นะครับคน
คนต้นเหรอ ฮะ
ทิ้งเก็บมา
คนต้นเหรอ
คนคน
ไอ้ทิ้งไอ้ทิ้งนั่นเก็บมามันโตหนึ่ง
คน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 
ไอ้นี่ หามองหาอยู่
คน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 นะครับ
ว่าไอ้ชิ้นเก็บชมพู่มาวางไว้ไหนมาหา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แน่นอน
คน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 นะครับ
กำลังทำงาน
นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ครับ มันเริ่มพองขึ้นมา พองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันเหนียวแล้วนะยิ่งใส่น้ำก็มันก็ยิ่งเหนียว
คนว่าได้เหนียวเหนียวแล้วก็น้ำแบบน้อย
น้ำหยอดทีละหน่อยนะครับ น้ำนี่จำนวน5 ลิตรนะเพื่อนๆแต่หยอดไปทีละน้อย หยอดทีมากไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราหยอดเราเทน้ำไป เยอะทีเดียวมันจะเป็นฟองนะครับ อันนี้เคล็ดลับ เขาไม่ได้บอกนะแต่ผมคิดเองนะ เติมไปทีละน้อย ถ้าเกิดเราเติมทีเยอะฟองจะขึ้น
เขาจ้าง2 วัน หลายวันเนี่ยมันซื้อมา
อันนี้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ มันก็เริ่มพองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะครึ่งหม้อแล้วนะครับน้ำยาจะครึ่งหม้อแล้ว อันนี้ก็จะหมดขวดแล้วนะครับ อันนี้ลิตรครึ่งน้ำลิตรครึ่ง เทไปทีน้อย แล้วผมก็จะคนต่อ คนไปทางเดียวนี้ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเยอะไปนะมันจะเกิดฟองเลยนะ ถึง ต้องใส่น้ำทีละนิดนะครับ แล้วคนไปทางเดียวกัน นี่คนไปทางเดียวกัน นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ได้ เติมน้ำไป3 ลิตรแล้วนะครับ นี่3 ลิตรก็จะเป็น น้ำแบบนี้ นี่ นี้เติมอันนี้ขวด เติมหมดนี่ก็เป็น4 ลิตรครึ่งนะครับ นี่ผมก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คนไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด นี่ครับ เปลี่ยนมือแล้วเปลี่ยนมือแล้ว อันนี้ผมเติมน้ำครบ5 ลิตรแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะเติมนี้เข้าไป เป็นน้ำมะกรูดนะครับนี่ อันนี้ผมทำไว้ปีกว่าแล้วครับ เดี๋ยวทำให้มัน
เอาใส่แต่ใส่อันนั้น
ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะครับ น้ำมะกรูด มีแต่น้ำมันนะครับ ที่ผมมาเนี่ย
เอาใส่กระสอบดีมากให้มันปน
นี่ครับน้ำมะกรูด ผมต้มไว้ปีกว่าแล้วนะครับ มาใส่เพื่อมันจะได้หอม แล้วคนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันแตก
แม่เราว่าใส่กระซอนกะทิกดกดมันนะ
ผงเมื่อกี้นี้ ผงข้นผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ ในซองนี้ ใส่ผงข้นไปเสร็จปุ๊บฟองจะเริ่มขึ้นมานะครับ จะเริ่มมีฟองขึ้น
ผงฟองมันติ
แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่สีนะครับ สีเป็น สี
สีเหลือง
เหลืองนะครับ ให้สีสดใสนะครับ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนวนไปทางเดียวกันนะครับ วนขวาถนัดขวาก็วนขวานะครับ วน ถนัดซ้ายก็วนซ้ายนะครับ วนไปเรื่อยๆ วนจนเหนื่อยนะครับ
เขามีคนขัดจ้ะ
นี่ วนคนไปเรื่อย ถ้าเกิดว่า บ้านใครมีงานนะ เป็นงานแต่งงานบวชเนี่ย จะประหยัดนะครับทำไว้นะครับ จบงานพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีงาน เราจะมาทำใช้เองนะครับ ก็ ประมาณเป็นปีนะครับกว่าจะหมดเนี่ย ชุดนึงเนี่ย น้ำยาล้างจานเนี่ยเป็นปีนะครับกว่าจะหมดอ่ะ เผลอๆอาจจะ2 ปีด้วย นะครับ ถ้าเกิดคนขี้เกียจล้างถ้วยล้างชาม ขี้เกียจ ทำกับข้าวกินเองนะครับ กินนอกบ้าน คนไปเรื่อยๆ คนให้มันเข้ากันนะครับ
แจกบ้านละขวดสองขวด
นี่หัวน้ำหอมนะครับ นี่เป็นหัวน้ำหอม คนไปเรื่อยๆนะครับ จนละลายนี้ก็ ละลายแล้วครับ ไม่เป็นเม็ดแล้วเนี่ย ไม่เป็นเม็ดแล้ว ข้นมาก นี่ครับ ข้นเหนียวยังไง แล้วผมก็จะเติมหัวน้ำหอมเลยนะครับตอนนี้
หอมมะกรูด
มะกรูดหอมมากนะครับ เอาแต่น้ำมันมาต้มไว้เก็บไว้ใช้นะครับ ช่วงที่มันออกลูกเยอะ ผมก็เอามาต้ม นี่เป็นหัวน้ำหอมนะครับ หัวน้ำหอมเป็นกลิ่นมะนาวครับตรงนี้ เทปุ๊บหอมเลย เทปุ๊บหอมปุ๊บ ว่าคนนะครับ คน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  ถ้าเกิดไม่ใช่คนจะเป็นอะไรครับ นี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ใส่สีผสมอาหารลงไปนะครับ เป็นสีเหลือง ใส่ปุ๊บ
มันหอมขึ้นแล้ว
นี่นะครับเป็นสีเหลือง ใส่แล้วก็คนนะครับ นี่ครับสี เหมือนท้องตลาดเลยนะครับ ที่เขาทำขายนะครับ
หอมมาก เอาอย่างใส่
ใส่หัวน้ำหอมไปแล้ว กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ กลิ่นหอม
หอมดีซะแล้ว
หอมมะนาวขึ้นมาเลยนะครับ
ไม่เก็บมา
นี่ครับ หอมขึ้นมาได้เลย เราใส่สีไปปุ๊บนะครับ สีก็เริ่มเปลี่ยนจากเป็นสีขาวเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ ครับ ที่เหมือนที่ตลาดเขาทำขายกันนะครับ นี่
เปียกมันก็น้ำมัน
นี่ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ
ใจเนี่ย ของหนูมันเป็นรวมนี่ก็มันเลยบ่หอม
เริ่มเหลืองแล้ว
หอมเนาะ หอมมาล้างจานน่ะ หอม
นี่
หอมดีอะ
นี่
ออกหมดที่เลย
ครับ ฟองก็เริ่มหมดแล้วนะ ทีนี้ฟองเต็มเลย เริ่มหมดแล้ว มีคนไป คนไปเรื่อยๆ นี่ครับ โอเค เสร็จแล้วครับเพื่อน โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ นี่นะครับ ทำใช้นะครับ ครัวเรือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเหลือก็แจกเพื่อนบ้านไปนะครับ เยอะแยะ นี่ หม้อเบอร์อะไร หม้อเบอร์ 30 นะครับ นี่หม้อเบอร์เนี้ยเต็มหม้อพอดีเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้นะครับ ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะประหยัด ไม่ต้องซื้อน้ำยานะครับ ล้างจานมันแพงนะครับ ซื้อเป็นชุดมาทำเองนะครับ ประหยัดด้วย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ